ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำโปรอินเทอร์เน็ตของ dtac นะครับแบบเติมเงินนะครับจะเป็นโปรใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เนื่องจากในวันที่ 9 เดือน 9 นะครับสุดฮอตแล้วก็ เนื่องจากวันที่ 1 ที่ผ่านมานี้ก็ 999 เยอะมากเลยทีเดียวนะครับก็เลยเป็นเหตุทำให้ ผมเดาเอานะครับจริงๆก็อาจจะไม่ใช่หรอกผมก็พูดไปอย่างนั้นนะครับเอางี้ก็จะเป็นโปรเด็ดนะครับ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 9 จนถึงวันที่ 17 กันยายนปี 63 นี้นะครับผมก็โปรเน็ตตัวนี้ก็จะเป็นโปรเน็ต 9 เดือนเลยนะครับระยะยาวความเร็วสูงสุด 9 เมกนะครับในราคา 999 บาทครับผมราคารวมภาษีแล้วด้วยนะครับ ก็ซิมที่สามารถสมัครได้นะครับผมจะรวบรัดไปที่ซิมเลยนะครับซิมที่สามารถสมัครได้ก็จะมีซิม Happy Internet นะครับซิม Social Hero นะครับหรือว่าซิม Super 4G ซิม Go เพลินนะครับหรือว่าซิมพม่านะครับส่วนซิมที่ไม่สามารถสมัครได้ก็จะเป็นซิม Happy Call และก็ซิมทัวริสนะครับ2ซิมนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูด้วยนะครับแล้วก็ เป็นเน็ตไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณไม่ลด speed นะครับสำหรับค่าย dtac แบบเติมเงินนะครับต้องเป็นซิมใหม่เท่านั้นนะครับหรือว่าเป็นเบอร์เดิมย้ายค่ายมาก็สามารถสมัครได้นะครับสามารถสมัครได้ภายใน 7 วันหลังจากลงทะเบียนเปิดเบอร์นะครับโดยวิธีกดสมัครนะครับกดดอกจัน104ดอกจัน459ดอกจัน1243438ชาร์ปแล้วกดโทรออกครับหลังจากนั้นระบบก็จะหักเงินเราไปพร้อมกับมีข้อความแจ้งมานะครับสำหรับซิมที่แนะนำให้สมัครนะครับก็จะเป็นซิม Happy Internet นะครับถ้าเกิดเราสมัครในเดือนแรกแล้วนะครับเราจะได้โทรฟรีในเครือข่ายไม่อั้น เฉพาะ dtac นะครับ สำหรับโปร 9 เดือน 9 ค่ายอื่นนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกด Subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่ชอบใช้อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ในระยะยาวนะครับ9 เดือนเลยนะครับราคานี้ถือว่าคุ้มมากนะครับตกเดือนละประมาณ111 บาทนะครับ เป็นเท่าไหร่นี่ผมไม่แน่ใจนะครับไม่ได้คำนวณมานะครับแต่สำหรับตัวนี้ ผมว่าโอเคอยู่นะครับ สำหรับเน็ตไม่ลด speed 9 เมกตัวนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ส่วนค่ายอื่น ถ้ามีข่าวแจ้งมานะครับผมจะแจ้งอีกทีส่วน โปรตัวนี้จะต่ออายุหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะ อัปเดตให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ